สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน วันนี้เรามี 10 ไอเดีย ปลูกผักกินเองในบ้าน พื้นที่น้อยก็ปลูกได้ มาฝากเพื่อนๆกัน ซึ่งการปลูกผักกินเองในบ้านนั้น สามารถปลูกได้ถึงแม้จะมีพื้นที่เล็กนิดเดียว ด้วยวิธีปลูกง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน คอนโด หรือหอพัก ก็สามารถนำเอาไอเดียเหล่านี้ไปใช้กันได้เลย 1. กระถางเปลือกไข่เพาะกล้า ไอเดียนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบปลูกพืชผักด้วยการเพาะเมล็ด คราวนี้ไม่ต้องไปซื้อแผงเพาะต้นกล้าให้สิ้นเปลืองเงิน เพราะมีแค่แผงไข่และเปลือกไข่ที่อยู่ในสภาพดี ก็สามารถใช้แทนกันได้แล้ว แถมเปลือกไข่ยังมีสารอาหารที่บำรุงต้นผักอีกด้วย 2. ปลูกผักในถาดไข่ไก่ อีกวิธีหนึ่ง ปลูกผักในพื้นที่น้อย แถมยังช่วยลดขยะไปในตัว เริ่มจากใส่ดินลงไปในหลุมแต่ละช่อง จากนั้นก็นำเมล็ดผักที่เตรียมไว้ มาวาง แล้วกดลงไปในดิน จมเล็กน้อย แล้วพรมน้ำให้ชื้นๆ แต่ไม่แฉะมากจนเกินไป หมั่นดูแลอย่าให้ดินแห้ง แค่ไม่นานก็จะได้ผักสดมากินแล้วนะคะ 3. ปลูกผักในกระป๋อง ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องนม กระป๋องอาหาร หรือกระป๋องใส่ของต่างๆ สามารถนำเอามาใช้เป็นกระถางปลูกผักน่ารักน่ารัก เพียงแค่เปิดฝา ล้างทำความสะอาด นำผักมาปลูก เจาะรูใต้กระป๋องเพื่อระบายน้ำ จากนั้นนำป้ายชื่อและทาสีกระป๋อง นำมาเรียงแขวนกันบนผนัง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ 4. ปลูกผักในลิ้นชัก ไอเดียนี้นำของเหลือใช้ในบ้าน นำมาปลูกผัก แถมยังเป็นวิธีปลูกผักแนวตั้ง ช่วยประหยัดพื้นที่ไปพร้อมๆกัน จะใช้เป็นตู้ หรือถอดลิ้นชักมาวางซ้อนกันก็ได้ นำดินลงไปก่อน แล้วค่อยนำต้นกล้าหรือเมล็ดผักต่างๆนั้นลงไป จากนั้นก็รดน้ำตามปกติ ทั้งนี้หากเป็นลิ้นชักควรวางในที่ระบายอากาศได้ดี ไม่อับชื้นจนเกินไป เพื่อป้องกันไม่ให้ไม้เป็นรา และกลายเป็นที่ซ่อนตัวของแมลงอันตราย 5. ปลูกผักในโหลแก้ว แน่นอนว่าแต่ละบ้านจะต้องมีโหลแก้วที่เหลือใช้ หรือที่กำลังจะนำไปทิ้ง อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เราสามารถเอามาปลูกผักได้ประโยชน์มากกว่า กินพื้นที่น้อย แถมยังกลายเป็นแปลงปลูกผักเล็กๆ น่ารักน่ารัก เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้าน อีกทั้งยังจะเด็ดกินเมื่อไหร่ก็ได้ 6. ปลูกผักในขวดพลาสติก หลังจากที่ดื่มน้ำหมดแล้ว อย่าเพิ่งโยนทิ้งขวด เพราะสามารถนำมาปลูกผักได้เช่นเดียวกัน โดยตัดปากขวดหรือกรีดด้านข้างให้เป็นช่องว่าง เจาะก้นขวดรูเล็กๆประมาณ 5-10 รู สำหรับไว้ระบายน้ำ จากนั้นก็นำดินกับผักที่จะปลูกลงไปข้างใน เพียงแค่นี้ก็จะได้แปลงปลูกผักเล็กๆ ที่ปลูกตรงไหนก็ได้ วางตรงไหนก็ได้ 7. ปลูกผักในภาชนะเหลือใช้ ของเหลือใช้ต่างๆที่ชำรุด เช่น กาน้ำ แก้ว ชาม จาน เราสามารถเปลี่ยนเป็นกระถางปลูกผักได้เหมือนกัน โดยเจาะก้นภาชนะให้เป็นรูปวงกลม ความกว้างประมาณ 1 นิ้ว และนำแผ่นพลาสติกกรองก้นกระถาง หรือกาบมะพร้าวมาวาง เพื่อป้องกันไม่ให้ดินไหลออกเมื่อตอนรดน้ำ จากนั้นใส่ดินลงไป ตามด้วยผักที่ต้องการจะปลูก แล้วกลบด้วยดินอีกทีเล็กน้อย รดน้ำให้ชุ่ม 8. แปลงผักในลังไม้ ลังมีประโยชน์มาก เอาไว้เก็บของ แถมยังกลายเป็นแปลงปลูกผักเล็กๆไว้ได้ สามารถปลูกผักกินเองไว้ในบ้าน ที่สำคัญ ลังยังดูดีมีสไตล์ กลายเป็นของแต่งบ้านไปพร้อมๆกัน 9. แปลงผักไม้พาเลท ถือได้ว่าไม้มีราคาที่ถูก และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้หลายด้าน ถ้าจะมาปลูกผักแนวตั้งในพื้นที่เล็กๆ ก็สามารถนำมาได้ โดยนำโครงไม้พาเลทมา1โครง แล้วดึงแผ่นไม้ออกบางส่วน เพื่อทำเป็นช่อง ยกเว้นไม้คานด้านในที่ไม่ต้องดึงออก จับวางให้เป็นแนวตั้ง จากนั้นก็ตั้งกระถางปลูกผักได้ตามใจชอบเลย 10. กระถางจากแกลลอนเก่า ต่อให้ไม่มีที่ว่างในบ้านก็สามารถปลูกผักกินเองง่ายๆ โดยผ่าครึ่งขวดนมแกลลอน ล้างให้สะอาด แล้วเจาะด้านข้างขวดสำหรับปลูกผัก เช่นโหระพา แตงกวา มะเขือเทศ มะเขือยาว เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับ 10 ไอเดียในการปลูกผักกินเองในบ้าน พื้นที่น้อยก็สามารถทำได้เหมือนกัน หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถได้ประโยชน์จากไอเดียนี้ไป ลองดูนะคะว่าตัวเองเหมาะสมกับวิธีไหน และลองประเมินขนาดพื้นที่ในบ้านดู สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ